พระนางอุบลวรรณาเถรี เอตทัคคะฝ่ายภิกษุณี หรือภิกษุณีผู้เลิศกว่าบรรดาภิกษุณีอื่นทางด้านฤทธิ์ ซึ่งพระพุทธเจ้านั้นถึงกับทรงยกย่องให้ท่านเป็นอัครสาวิกาเบื้องซ้ายเทียบได้กับพระโมคคัลลานะผู้เป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายเลยทีเดียว เท้าความกลับไปก่อนสมัยเจ้าชายสิทธัตถะจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าครั้งพระองค์เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร พระองค์ทรงมีพระธิดานามว่ากันหา เพราะตอนประสูติพระญาตินำหนังหมีมารับพระกุมารี คำว่ารับในที่นี้ อาจจะหมายถึงของขวัญหรือห่มทารกด้วยหนังหมีก็ได้ หลังจากพระเวสสันดรทรงถูกเนรเทศออกจากเมือง พระองค์พร้อมด้วยพระนางมัทสีพระชาลีและพระกันหา เดินทางไปเขาวงกต ชูชก เข้าเฝ้าพระเวสสันดรเพื่อทูลขอทาส พระองค์จึงประทานสองกุมารให้ พระชาลีพระกันหาพากันไปซ่อนที่สระบัว พระเวสสันดรทรงขอร้องให้สองกุมารช่วยให้ปุตตทานคือการยกลูกเป็นทานครั้งนี้สำเร็จ พระกันหาต่อว่าพระบิดา ว่าไม่รักตนแล้วจึงได้ยกให้เป็นทาน ก็เลยอธิษฐานจิตว่า จะไม่ขอเกิดเป็นลูกพ่ออีกต่อไป ด้วยเหตุนี้ ทำให้พระกันหา ไม่ได้เกิดร่วมวงกับเจ้าชายสิทธัตถะหรือพระเวสสันดร เจ้าหญิงยโสธราพิมพาหรือพระนางมัทสี และพระลาหุนหรือพระชาลี ในชาติสุดท้าย ซึ่งในภพชาติสุดท้ายนี้พระกันหาได้เกิดในตระกูลเศรษฐีในกรุงสาวัตถี บิดามารดาได้ตั้งชื่อให้นางว่าอุบลวรรณา หรืออุปละวรรณา ตามนิมิตลักษณะที่นางมีผิวพรรณเหมือนกับดอกอุบลเขียว เมื่อนางเจริญวัยเข้าสู่วัยสาว นอกจากจะมีผิวพรรณงามแล้ว รูปร่างลักษณะยังงดงามสุดที่จะหาหญิงอื่นทัดเทียมได้ จึงเป็นที่หมายปองต้องการของพระราชาและมหาเศรษฐีทั่วทั้งชมพูทวีปซึ่งต่างก็ส่งเครื่องบรรณาการอันมีค่าไปมอบให้พร้อมกับการสู่ขอเพื่ออภิเษกสมรสด้วย ฝ่ายเศรษฐีผู้เป็นบิดาของนางรู้สึกลำบากใจด้วยคิดว่า เราไม่สามารถที่จะรักษาน้ำใจของคนทั้งหมดเหล่านี้ได้ เราควรจะหาอุบายทางออกสักอย่างหนึ่ง แล้วจึงเรียกลูกสาวเข้ามาถามว่า แม่อุบลวรรณาเจ้าจะสามารถบวชได้หรือไม่ นางได้ฟังคำของบิดาแล้วก็รู้สึกร้อนทั่วสรรพางกายเหมือนกับมีคนเอาน้ำมันที่เคี่ยวให้เดือดราดลงบนศีรษะของนาง ด้วยว่านางได้สั่งสมบุญมาแต่อดีตชาติและการเกิดในชาตินี้ก็เป็นชาติสุดท้ายของนาง ดังนั้นนางจึงรับคำบิดาด้วยความปิติยินดีอย่างยิ่ง เศรษฐีผู้เป็นบิดาจึงพานางไปยังสำนักของภิกษุณีแล้วให้บวชเป็นที่เรียบร้อย หลังจากพระอุบลวรรณาบวชได้ไม่ถึงครึ่งเดือน ก็ถึงคราวที่ท่านจะต้องไปทำความสะอาดปัดกวาดและปูอาสนะในโรงอุโบสถ ในคืนนั้น หลังจากท่านจุดประทีปแล้ว ท่านมองเห็นเปลวประทีปต้องลมพัด มีลักษณะอาการต่างๆปรากฏแก่สายตาของนาง คือลุกโพลงขึ้นบ้าง ริบหรี่ลงบ้าง บางดวงดับไปต้องจุดใหม่ บางดวงอยู่ในตำแหน่งที่ไม่โดนลมไฟก็ลุกโพลงอยู่สม่ำเสมอดี พระอุบลวรรณาได้กำหนดเอาเปลวไฟที่ลุกโพลงด้วยอำนาจของไส้และน้ำมันมาเพ่งพิจารณา ทำให้เห็นชีวิตของสัตว์ทั้งหลายที่อาศัยธาตุทั้งสี่และข้าวน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตให้ดำรงอยู่มีหนำซ้ำ ยังถูกกรรมนำให้ประสบเหตุการณ์ต่างๆให้สุขบ้างให้ทุกข์บ้าง ให้เจริญบ้าง ให้เสื่อมบ้าง เหมือนดวงประทีปต้องลมฉันใดก็ฉันนั้น บางครั้ง แม้ไส้น้ำมันยังบริบูรณ์อยู่แต่เมื่อต้องลมกระโชกแรง ก็พลันดับวูบลง เหมือนชีวิตสัตว์แม้จะมีร่างกายสมบูรณ์ด้วยอาหาร บางครั้ง ก็ต้องพลันแตกดับโดยอุปัตวเหตุอย่างน่าสลดใจซึ่งก็มีปรากฏให้เห็นอยู่บ่อยๆ ทั้งไม่สามารถจะกำหนดรู้ได้ว่าต่อไปภายหน้าจะสุขจะทุกข์จะเจริญหรือจะเสื่อมถอยมากน้อยอย่างไร และชีวิตจะดับลงเมื่อไหร่ด้วยอาการอย่างไร ไม่สามารถรู้ได้เหมือนดวงประทีปที่ปรากฏแก่สายตาเบื้องหน้าเช่นนั้น สัตว์ทั้งหลายเป็นทุกข์เดือดร้อนด้วยการป้องกันรักษาชีวิตด้วยวิธีต่างๆ แต่ในที่สุดก็ไม่อยู่ในวิสัยที่จะรักษาไว้ได้ ถึงกระนั้นมนุษย์เรา ก็ยังประมาทหลงลืมชีวิตราวกับว่า ชีวิตจะดำรงคงอยู่ในโลกเป็นพันปีหมื่นปี เสมือนหนึ่งชีวิตจะไม่ต้องประสบทุกข์ร้อนด้วยโรคด้วยภัยอันตรายต่างๆไม่แสวงหาที่พึ่งของตนไว้เลย เป็นที่น่าสังเวชใจยิ่งนัก พระอุบลวรรณา ได้ยืนพิจารณาดวงประทีป ใช้เตโชกสิณเป็นอารมณ์ บรรลุฌานโดยลำดับ นำฌานที่ได้บรรลุนั้นให้เป็นบาทเป็นฐานก้าวขึ้นสู่อริยมรรคเบื้องบน ในที่สุด ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาและอภิญญาทุกประการ ในที่นี้จะขออธิบายความเกี่ยวกับเรื่องปฏิสัมภิทาและอภิญญาที่พระอุบลวรรณาได้บรรลุเพิ่มเติมสักเล็กน้อย ปฏิสัมภิทาหมายถึง ปัญญาหรือความรู้แตกฉานซึ่งมีสี่ลักษณะได้แก่ 1. อัตถปฏิสัมภิทา คือปัญญาแตกฉานในอรรถ รู้แจ้งในความหมาย เป็นข้อธรรมหรือความย่อก็สามารถแยกแยะอธิบายขยายออกไปได้โดยพิสดาร เห็นเหตุอย่างหนึ่งก็สามารถคิดจำแนกกระจายเชื่อมโยงต่อไปได้ 2. ธรรมปฏิสัมภิทา คือปัญญาแตกฉานในธรรม รู้แจ้งในหลักการ เห็นอรรถาธิบายพิสดารก็สามารถจับใจความมาตั้งเป็นกระทู้หรือหัวข้อได้ เห็นผลอย่างหนึ่งก็สามารถสืบสาวกลับไปหาเหตุได้ 3. นุรุตติปฏิสัมภิทา คือปัญญาแตกฉานในนิรุตติ รู้แจ้งในภาษา รู้ศัพท์และคำต่างๆ ตลอดจนภาษาต่างๆ เข้าใจใช้คำพูดชี้แจงให้ผู้อื่นเข้าใจ และเห็นตามได้ 4. ปฏิภาณปฏิสัมภิทา คือปัญญาแตกฉานในปฏิภาณ รู้แจ้งในความคิดทันการ มีไหวพริบ ซึมซาบในความรู้ที่มีอยู่ สามารถเอามาเชื่อมโยงเข้า สร้างความคิดและเหตุผลขึ้นใหม่ได้ ใช้ประโยชน์ได้เหมาะสมเข้ากับกรณีหรือสถานการณ์ ส่วนการบรรลุอภิญญานั้น หมายถึงการบรรลุความรู้ขั้นสุดยอด ซึ่งเรียกกันว่า อภิญญาหก มีดังนี้ 1. อิทธิวิทยาน หมายถึง ความรู้ที่ทำให้แสดงฤทธิ์ต่างๆได้ 2. ทิพโสตญาณ หมายถึง ความรู้ที่ทำให้ได้ยินเสียงในสิ่งที่ต้องการได้ยิน 3. เจโตปริยญาณ หมายถึง ความรู้ที่สามารถกำหนดรู้ใจผู้อื่นได้ 4. ปุพเพนิวาสานุสติญาณ หมายถึง ความรู้ที่ทำให้ย้อนระลึกชาติได้ 5. ทิพยจักขุญาณ หมายถึง ความรู้ที่ทำให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการได้เห็น 6. อาสวัคยญาณ หมายถึง ความรู้ที่ทำให้อาสวะสิ้นไป สรุปความว่า พระอุบลวรรณาได้เห็นเปลวไฟที่ดวงประทีปแล้วยึดถือเอาเป็นนิมิต เข้าฌานมีเตโชกสิณเป็นอารมณ์ แล้วกระทำฌานนั้นให้เป็นฐาน เจริญวิปัสสนากรรมฐาน แล้วก็ได้บรรลุพระอรหัตผล พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาและอภิญญาทั้งหลาย ดังที่ได้กล่าวไปแล้วณที่นั้นนั่นเอง พระอุบลวรรณาเถรี ท่านเป็นผู้ชำนาญในการแสดงฤทธิ์ต่างๆ ดังจะเห็นได้จากวันที่พระบรมศาสดาทรงกระทำยมกปาฏิหาริย์นั้น พระเถรีก็กราบทูลอาสาขอแสดงฤทธิ์เพื่อต่อสู้กับพวกเดรัจฉีแทนพระพุทธองค์ ด้วยอาศัยเหตุนี้ พระพุทธองค์จึงได้ทรงสถาปนาพระอุบลวรรณาไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายในฝ่ายผู้มีฤทธิ์และเป็นอัครสาวิกาฝ่ายซ้าย พระอุบลวรรณาเถรีนั้น ยับยั้งอยู่ด้วยสุขในฌานสุขในผล และสุขในพระนิพพาน วันหนึ่ง ท่านพิจารณาเห็นโทษของกามทั้งหลาย ที่โลกียชนพากันวุ่นวายเดือดร้อนในเรื่องดังกล่าวว่าเป็นเครื่องที่ทำให้ตกต่ำเศร้าหมองเป็นที่น่าสลดใจ ยิ่งท่านระลึกถึงชาติหนหลังของท่านที่ได้ประพฤติตัวเลวทรามเพราะกามเป็นเหตุ ท่านจึงได้เล่าชีวิตของท่านในชาติก่อนแก่เพื่อนภิกษุณีทั้งหลายตามที่ปรากฏอยู่ในอรรถกถาเถรีคาถาว่า ในอดีตชาตินั้น ท่านได้เกิดเป็นภริยาของพ่อค้าคนหนึ่งในกรุงสาวัตถี ตั้งครรภ์ขึ้นมาในเวลาใกล้รุ่ง นางเองก็ไม่ทราบเรื่องการตั้งครรภ์นั้น พอสว่างสามีก็บรรทุกสินค้าลงในเกวียนเดินทางมุ่งสู่กรุงราชคฤห์ เมื่อเวลาล่วงไป ครรภ์ของนางก็เติบโตจนแก่เต็มที่ ครั้งนั้นแม่ผัวพูดกับนางว่าลูกชายเราก็จากไปเสียนานและเจ้าก็มีครรภ์ เจ้าไปทำชั่วมาหรือ นางก็กล่าวว่า นอกจากลูกชายของแม่ข้าพเจ้าก็ไม่รู้จักชายอื่นเลย แม่ผัวฟังนางแล้วไม่เชื่อจึงขับไล่นางออกไปจากเรือน นางจึงไปตามหาสามี จนกระทั่งไปถึงกรุงราชคฤห์ตามลำดับ ขณะนั้นลมกรรมัชวาทก็ปั่นป่วน นางก็เข้าไปยังศาลาหลังหนึ่งใกล้ๆทาง แล้วก็คลอดลูก นางคลอดบุตรชายแล้วให้นอนบนศาลา ระหว่างที่นางออกไปหาน้ำข้างนอกศาลา ขณะนั้นนายกองเกวียนคนหนึ่งเป็นคนไม่มีลูก เดินทางผ่านมาทางนั้น เห็นทารกก็คิดว่าเป็นทารกของหญิงไม่มีสามี จึงต้องการนำมาเป็นลูกของตน และได้นำทารกนั้นมามอบไว้ในมือนางนม ต่อมา มารดาของทารกนั้นทำภารกิจเรื่องน้ำเสร็จแล้ว กลับมาไม่เห็นลูกก็เศร้าโศกคร่ำครวญ ไม่เข้าไปกรุงราชคฤห์แต่เดินทางต่อไป หัวหน้าโจรคนหนึ่งพบนางในระหว่างทางก็เกิดจิตปฏิพัทธ์จึงเอานางทำเป็นภริยาของตน นางอยู่ในเรือนโจรนั้น จนตั้งครรภ์และคลอดลูกหญิงออกมาคนหนึ่ง อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่นางกำลังอุ้มลูกอยู่นางเกิดทะเลาะกับสามีและได้โยนลูกลงบนเตียงศีรษะของเด็กหญิงนั้นถูกกระแทกเกิดเป็นรอยแตก นางซึ่งกลัวสามีก็กลับไปกรุงราชคฤห์ ท่องเที่ยวไปตามอำเภอใจ จนเวลาผ่านไป กระทั่งลูกชายของนางโตเป็นหนุ่มและมีเหตุให้พานพบกับนาง แต่เนื่องจากเขาไม่รู้ว่านางเป็นมารดาจึงเอามารดามาทำเป็นภรรยาของตน ต่อมาชายหนุ่มผู้นี้ซึ่งก็ไม่รู้อีกว่าลูกสาวของหัวหน้าโจรนั้นเป็นน้องสาวจึงได้แต่งงานและพากลับมายังเรือน ด้วยเหตุนี้เขาที่นำมารดาและน้องสาวมาเป็นภรรยาของตน จึงอยู่ด้วยกันอย่างนี้เรื่อยมา วันหนึ่ง มารดาแก้มวยผมของลูกสาว หาเหาเห็นแผลเป็นที่ศีรษะ คิดว่าหญิงคนนี้คงเป็นลูกสาวของตนแน่แล้วจึงสอบถามเกิดความสลดใจจึงไปสำนักภิกษุณีแล้วบวช เรื่องราวแต่หนหลังของพระอุบลวรรณาเถรีดังนี้ทำให้เห็นว่ากามนั้นทำความเสื่อมเสียให้แก่มนุษย์อย่างน่าสลดใจ น่าขยะแขยงเพราะกามไม่มีชาติไม่มีสกุลเป็นเรื่องเลวทราม คราวหนึ่งพระอุบลวรรณาได้ท่องจาริกไปตามชนบทต่างๆ เมื่อกลับมาแล้วจึงไปพักผ่อนอยู่ที่ป่าอันธวัน สมัยนั้น พระผู้มีพระภาค ยังไม่ได้ทรงบัญญัติห้ามภิกษุณีอยู่ในป่าเพียงลำพัง ชาวบ้านได้ช่วยกันปลูกกระท่อมไว้ในป่า ฝ่ายนันทมานพผู้เป็นลูกของลุง มีความรักใคร่พระอุบลวรรณามากตั้งแต่สมัยที่ท่านเป็นฆราวาส แม้จะออกบวชแล้วก็ยังหลงรักอยู่ ดังนั้น นันทมานพจึงพยายามหาช่องทางที่จะขืนใจทำลายพรหมจรรย์ของท่าน ในที่สุดวันนั้นก็มาถึง นันทมานพได้ลักลอบเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในป่าอันธวันตั้งแต่เวลาใกล้รุ่ง เมื่อนางภิกษุณีอุบลวรรณาออกเดินทางจากป่าอันธวันเข้าไปยังเมืองสาวัตถีเพื่อรับบิณฑบาต นันทมานพ ก็ลอบเข้าไปในกุฏิของท่านคลานเข้าไปซ่อนตัวอยู่ภายใต้เตียงรอท่านกลับมา ฝ่ายพระอุบลวรรณาที่เดินกลับมาจากการบิณฑบาตในเมืองตั้งใจว่าจะนอนพักสักครู่เพื่อให้หายเหนื่อย จึงปิดประตูห้องเสีย ค่อยๆเอนกายลงบนเตียง ทันใดนั้นเองนันทมานพซึ่งซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงก็กระโจนขึ้นคร่อมร่างของท่าน แม้จะถูกท่านผลักไสให้ออกไป ด้วยความรังเกียจ พร้อมกับกล่าวว่า อย่าชิบหายเสียเลยเจ้าคนพาล อย่าชิบหายเสียเลยเจ้าคนพาล ก็ไม่มีผลอะไรที่จะทำให้เขาหยุดจากการกระทำนั้น เมื่อทำกรรมที่เขามุ่งหมายไว้สำเร็จ ก็เกิดมิจฉาจิตคิดอีกว่า จะต้องมาในวันหน้าต่อไปอีก โดยไม่ได้เฉลียวใจถึงบาปกรรมอันร้ายแรง ที่เขาจะต้องได้รับอย่างหนักในเวลานั้น จากนั้น นันทมานพ ก็ได้หลบออกจากกุฏิน้อยนั้นมา เพียงแค่สุดสายตาของพระอุบลวรรณาภิกษุณี พื้นธรณีที่หนาแน่น พลันสะเทือนหวั่นไหว ไม่สามารถรองรับมนุษย์อุบาทที่ทำร้ายพระอัครสาวิกาของพระบรมศาสดา ธรณีค่อยๆฉีกแยกออกเป็นช่องเหมือนปล่องเหวเปลวเพลิงอเวจีส่งเสียงสนั่น พอสิ้นเสียงอันกึกก้อง บัดนั้น ร่างของนันทมานพผู้บาปหนา ก็พลันจมหายไปใต้พื้นธรณี กว่าจะสำนึกตัวได้ว่าได้ทำบาปมหันต์ก็สายเกินไป ต้องรับผลกรรมลามกของตนอย่างทุกข์ทรมานที่สุด จากนั้น เรื่องราวของพระเถรีก็ทราบถึงพระบรมศาสดา พระผู้มีพระภาคเจ้าก็โปรดให้ประชุมภิกษุทั้งหลาย ทรงประทานพระโอวาทซึ่งมีเนื้อหาใจความว่า คนพาล ยังสำคัญบาปกรรมที่ตนกระทำ ว่าดีดุจน้ำผึ้งอยู่ ก็เพียงชั่วเวลาที่บาปนั้น ยังไม่ให้ผล เมื่อใด บาปให้ผล เมื่อนั้นคนพาลจะประสบทุกข์เดือดร้อนเศร้าโศกพิไรรำพันตำหนิตนเองว่า โธ่ เราไม่น่ากระทำเลย แต่ก็สายไปแล้ว เพราะโทษแห่งความเขลา ตามใจตัว ตกไปในอำนาจแห่งกิเลสทำให้ตนเป็นคนลามกเศร้าหมองทุกสถานที่ไป เมื่อการเวลาล่วงไป ภิกษุทั้งหลายสนทนากันในโรงธรรมเกี่ยวกับเหตุการณ์ของพระอุบลวรรณาเถรีนั้นว่า ท่านทั้งหลายเห็นทีพระขีณาสพทั้งหลายคงจะยังมีความยินดีในกามสุขคงจะยังพอใจในการเสพกาม ก็ทำไมจะไม่เสพเล่า เพราะท่านเหล่านั้นมิใช่ไม้ผุมิใช่จอมปลวก อีกทั้งเนื้อหนังร่างกายทั่วทั้งสรีระก็ยังสดอยู่ ดังนั้น แม้จะเป็นพระขีณาสพก็ชื่อว่ายังยินดีในการเสพกาม พระบรมศาสดาเสด็จมาแล้วตรัสถาม ทรงทราบเนื้อความที่พวกภิกษุเหล่านั้นสนทนากันแล้วจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พระขีณาสพทั้งหลายนั้นไม่ยินดีในกามสุข ไม่เสพกาม เปรียบเสมือนหยาดน้ำตกลงในใบบัวแล้วไม่ติดอยู่ย่อมกลิ้งตกลงไป และเหมือนกับเมล็ดพันธุ์ผักกาดย่อมไม่ติดตั้งอยู่บนปลายเหล็กแหลมฉันใดขึ้นชื่อว่ากามก็ย่อมไม่ซึมซาบไม่ติดอยู่ในจิตของพระขีณาสพฉันนั้น ต่อมาพระบรมศาสดา ทรงพิจารณาเห็นภัยอันจะเกิดขึ้นแก่กุลธิดาผู้เข้ามาบวชแล้วพักอาศัยอยู่ในป่าอาจจะถูกคนพาลลามกเบียดเบียนประทุษร้ายทำอันตรายต่อพรหมจรรย์ได้ จึงรับสั่งให้เชิญพระเจ้าปเสนทิโกศลมาเฝ้า ตรัสให้ทราบพระดำริแล้ว ขอให้สร้างที่อยู่อาศัยเพื่อภิกษุณีสงฆ์ในบริเวณที่ใกล้ๆพระนคร และตั้งแต่นั้นมาภิกษุณีก็มีอาวาสอยู่ในบ้านในเมืองเท่านั้น ดังที่ทราบกันว่า พระอุบลวรรณาเถรีนั้น ได้รับการยกย่องว่าเป็นอัครสาวิกาเบื้องซ้าย เป็นผู้เลิศกว่าบรรดาภิกษุณีที่มีฤทธิ์ อย่างไรก็ดี แม้จะเป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณผู้มีฤทธิ์ แต่ท่านก็ไม่สามารถหลีกหนีกรรมที่ตนได้กระทำไว้ในอดีต และแม้จะต้องผ่านเหตุการณ์เลวร้ายในชีวิต แต่ท่านก็ไม่ได้หวั่นไหวหรือท้อถอยในการใช้ชีวิตและการทำความดีตั้งใจอุทิศตนเพื่อพระศาสนา เมื่อเหตุได้สร้างผลย่อมเกิด ขอเราท่านทั้งหลายที่ยังมีกิเลส โลภ โกรธ หลง พึงวางกำลังใจของท่าน เช่นเดียวกับพระอุบลวรรณาเถรีในการยอมรับกฎแห่งกรรม และตั้งใจทำความดีต่อไป แม้จะต้องเผชิญกับความทุกข์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต